สุดท้ายแล้วร่างกายของเราที่เราห่วงนักห่วงหนาโบ๊ะครีมไปสารพัดทำโบท็อกก็ตามอะไรก็ตามปลูกผมแล้วอะไรก็แล้ว
อืม ครับ เออ
สุดท้ายเราก็ต้องตายอยู่ดี
อืม
เสร็จแล้วเราตายไปแล้วร่างกายเราเอาไปไม่ได้จริงๆนะ
ครับ
เราทำอะไรกับมันไม่ได้เราก็ต้องทิ้งให้มันเปื่อยมันย่อยสลายหรือมันสุดท้ายยังไงมันก็ต้องสลายแน่นอนจะในวิธีโดนเผาแล้วไปเร็วหรือว่าฝังแล้วไปช้าก็สลายอยู่ดี
ครับ อืม ครับ
ใช่ไหมฮะมันได้แค่นี้จริงๆไม่ขนาดอย่างว่าเราก็จะมีเอาเงินใส่ปากใช่ไหมฮะ
อืม
เงินบาทนึงหรือว่าเงินที่เขาใส่เข้าไปในโลงเงี้ยยังเอาไปไม่ได้เลย
อืม
เนาะก็อย่าไปยึดติดอะไรมาก
ครับถามว่าตอนที่เราเอากระดูกของบรรพบุรุษของเราเนี่ยไปลอยอังคารแล้วหรือว่าลอยอะไรก็ตามเนี่ยเราควรเรียกเขากลับบ้านไหม
เรียกไม่เรียกเขาก็ไม่กลับหรอก
อืม
<laughs> พูดจริงนะคือมันไม่ได้ประเด็นว่าเราเรียกไม่เรียกเราไม่ได้มีสิทธิ์เรียกอะไรเงี้ยไม่รู้นะถ้าถามผมนะอันนี้ขออนุญาตว่าเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลแล้วกันจะได้ไม่ไปทับใครเขาก็คือเล่าให้ฟังว่าเราไม่ได้มีสิทธิ์ตัดสินเอาง่ายๆเราก็คิดเอาคิดงี้ก่อนคิดง่ายว่าเรายังไม่มีสิทธิ์เลยว่าเราจะตายหรือไม่ตายยังไงเราต้องตายเสร็จแล้วเราตายเราก็ไม่รู้ด้วยว่าเราจะตายเมื่อไหร่ใช่ไหมครับแล้วเราตายไปแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่ได้มีสิทธิ์ต่อว่าเราจะอยู่ตรงไหนต่ออยู่ดีนั้นการที่ลอยอังคารเนี่ยก็เป็นทริคเป็นกิมมิคอย่างหนึ่งเพื่อให้เรารู้ว่าเฮ้ยคืนสู่ธรรมชาติซะ
ครับ ครับ อืม ครับ
สุดท้ายเอาอะไรไปไม่ได้เป็นเถ้ากระดูกไปอะไรเงี้ยก็ให้รู้ว่ามันสามารถคืนสู่ธรรมชาติไปเพื่อเห็นสัจธรรมของชีวิตมันก็แค่นั้นส่วนการที่บอกว่าจะเรียกกลับมาไม่เรียกกลับมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ประเด็นอยู่ดีเพราะว่าเรียกก็ไม่ใช่ว่าเขาจะมาอยู่ดีฉะนั้นการที่ไม่มาเป็นเรื่องที่ดีแล้วเพราะคนคนหนึ่งเสียชีวิตไปถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นชาวพุทธทำกระบวนการวิธีการทางพุทธเนี่ย
ครับ อืม ครับ อืม
ก็เป็นการบอกว่าไม่ให้ยึดติดกับผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วให้รู้ว่าความตายมีจริงความตายเป็นสัจจะที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน
ครับ ครับ
เพราะนั้นตายแล้วเราควรจะปล่อยเขาไปตามวิถีทางของเขาแต่ก่อนที่จะปล่อยเขาช่วยปล่อยตัวเองก่อน
อืม
ปลดปล่อยตัวเองว่าคนนั้นเสียแล้วคือคนนั้นเสียแล้ว
ครับ
นะแล้วตามหลักอีกนิดนึงก็คือบอกว่าคนเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยขันธ์ห้าก็แยกออกจากกันเพราะฉะนั้นเขาก็ไปตามเรื่องตามราวของเขาภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าไปที่ชอบที่ชอบซึ่งเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้ายังติดอยู่เนี่ยอันนี้ไม่ดีเพราะนั้น
อืม
อย่าเรียกเขากลับมาไม่ต้องเรียกไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นปล่อยเขาไปตามวิถีกรรมของเขาเนี่ยเป็นเรื่องที่ประเสริฐที่สุด
ครับ อืม ใช่ครับแล้วก็มีโอกาสก็ทำบุญ บุญกริยาวัตถุ10เนี่ยแล้วก็ระลึกถึง
ใช่ ใช่ ครับ
ส่งให้แค่นี้ก็เต็มที่แล้วดีแล้ว
แล้วก็เป็นที่ระลึกของตัวเราเองด้วยว่าเฮ้ยเห็นไหมเนี่ยคนคนนี้ที่เรารักมากมายสุดท้ายก็ตายได้เหมือนกันเพราะนั้นเรายังในฐานะที่ยังมีชีวิตอยู่ยังฟังเรายังพูดยังคุยกันได้อยู่เนี่ย
อืม ครับ ครับ
อย่ารอจนกว่าถึงตายแล้วมันทำอะไรไม่ได้ตอนนี้สามารถสร้างบุญกุศลทำอะไรดีๆได้ก็ทำเหอะ
อืม ครับ